ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับกูคิมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงหน่อย นะครับ นะครับ อ่าครับผมวันนี้ก็ อย่างที่เกริ่นหัวไว้ในเพจนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาดูอักษรย่อตัวหนึ่งชุดหนึ่งนะอักษรย่อนี้ย่อมาจากอะไรนะครับ อักษรย่อที่กูคิมเพจ โพสต์ไว้ในเพจนะครับวันเมื่อวานก็คือ MIT นะครับ นะฮะ MIT ก็คือ MIT มาจากไหนมันมีความสำคัญยังไงนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ เราจะมารู้จัก MIT กันนะครับ อ่าทีนี้ วันนี้ก็อย่างเดิมนะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีโปรครึ่งใบไหมครับ โปรโปรตอนนี้ถ้าโปรก็ต้องไปดูตามร้านเลยนะครับของ ของทางเพจจะไม่มีโปรครับ สวัสดีครับคุณแว่นนะสวัสดีครับคุณสุธาสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานนะฮะสวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับคุณวีรชาตินะครับวีรชิตนะครับไม่ใช่คุณวีรชาติสวัสดีครับอ้ายมาสี่คนนะสวัสดีครับคุณชายต้นนะครับ สวัสดีครับคุณสลันต้นสนดีสลีสวัสดีครับสวัสดีครับน้องพีทสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกบอันนี้สปปลาวนะครับ เอฟ ซี จากลาวจากลาวนะฮะจากประชาชนที่ไทยประชาชนลาวเอาละครับอันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ ง่ายๆกันก่อนเลยนะ แจก เงื่อนไขเดิมนะครับ บัตรเข้าชมงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบัตรเข้าชมตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสองธันวาคมนะครับ ก็ง่ายๆครับทักมาใน inbox นะครับทักมาใน inbox ของ เพจเนี่ยฮะแล้วก็ฝากชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยครับแล้วก็บอกว่าขอบัตร Motor Expo นะฮะครูคิมจะส่งให้ท่านละสี่ใบนะครับวันนี้ส่งไปแล้วหนึ่งชุด สิบกว่าสิบกว่าคนนะฮะได้ไปแล้ว ที่เหลือก็ยังทันอยู่นะครับก็ ขอเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้เอามาให้แจกโดยเฉพาะอยากให้ทุกคน ไปดูกันแว่วๆมา เอ ดี วี สามห้าศูนย์ มาแน่นอนอาจ้าไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้เหมือนกันแต่มาแน่นอนนะครับโปรดีๆน่าจะมีในงานเยอะ Honda ก็มีอะไรมี Dash อีกตัวนึงครับ Honda Dash Honda Dash จำได้ไหมนะอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของพวกมังกี้นะครับราคาไม่ต้องห่วงครับแสนอัพนะฮะเตรียมตัวเตรียมตังค์กันไว้ได้เลยนะครับนะฮะบัตรงานวัด เข้าชมงาน Motor Expo นะครับสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับก็วันที่สองถึงวันที่สิบสองนะครับบัตร บัตรนี้จะใช้ได้วันที่สองถึงสิบสองนะครับขอเข้ามากันเยอะๆนะครับนะฮะ ครับผมโอเควันนี้เรามาเข้าเรื่องกันโอ้ยเหมือนจะเป็นหวัด MIT นะครับ MIT ตัวนี้นะครับก็คืออักษรย่อที่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเป็นคนออกให้ MIT ก็คือก็ย่อมาง่ายๆเลยคือย่อมาจาก Made in Thailand นะครับทำไมถึงมีตัว มาตรฐานตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับเนื่องจากสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็เล็งเห็นเห็นว่านะฮะการที่ มีการรับรองให้สินค้านะครับที่ผลิตในประเทศไทยโดยใช้ วัตถุดิบหรือวัสดุที่อยู่ในประเทศไทยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาผลิตเนี่ยก็เป็น อุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่ สมควรได้การสนับสนุนนะครับโดยการออกเครื่องหมาย MIT ให้นะครับ MIT ก็จะมีประโยชน์ในการที่ว่าเวลาเราออกไปค้าในต่างประเทศนะครับ ถ้า ถ้ามองกลับไปเลยสักหลายหลายปีก่อนเมื่อก่อนก็เคยมี มีมาตรฐานของเมืองไทยอยู่ตัวหนึ่งก็คือ Thailand Best อันนี้ หายไปแล้วไม่รู้ กูคิมจำไม่ได้ว่าตอนนั้น เป็นกระทรวงไหนออกนะฮะสมัยก่อนก็จะมี Thailand Best ซึ่งเราจะปะ เครื่องหมายตัวนี้ให้กับสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยว่าเป็นของดีเมืองไทยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าเที่ยวนี้ออกโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ นะสภาอุตสาหกรรมแห่งแห่งประเทศไทยเขาก็จะออกตัว รับรองตัวนี้มาให้นะฮะโดยคิดตามหลักของ อาเซียน content นะฮะเป็น content ของอาเซียนนะครับก็คืออาเซียน content นะครับโดยโดยหลักการนี้ก็คือ ในแต่ประเทศเนี่ยที่มี ภาคอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยผลิตสินค้าต่างๆขึ้นมาเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณ ใช้วัสดุ หรือวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศนะฮะ ก็จะได้มาตรฐานตัวนี้มานะฮะของเมืองไทยก็จะเลยก็สภาอุตสาหกรรมก็เลยจะเป็นตัวอักษรย่อก็คือ MIT ก็คือ Made in Thailand นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องหมายการค้าไอ้ไม่ใช่เรียกว่าเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้านะฮะของเราซึ่ง กูคิมจะบอกว่าตอนนี้ สินค้าของทาง บริษัทนี้ฮะที่ได้ MIT นะครับมีทั้งหมด สามรุ่นสองแบรนด์นะฮะสามรุ่นสองแบรนด์อ่าเราได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวกูคิมจะเอามาโชว์นะครับ ตัวแรก ตัวแรกที่เราได้ก็คือตัว Random Air Force One นะ Random Air Force One อันนี้ก็เป็นหนังสือรับรอง MIT นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะรับรอง MIT นะครับออกโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ รับรองให้นะครับ บริษัท หมวกกันน็อกรุ่น Random Air Force One นะครับนะฮะ ผลิตโดยบริษัท เอส วาย เค Auto Parts Import Export นะครับนะเป็น สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตในประเทศไทยจริงทุกประการอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่เราได้นะครับก็คือ Air Force One ที่เราเห็นกันเนี่ยที่เราขายกันเยอะๆนะครับ Air Force One นะฮะเป็นหมวก full face นะครับแว่นสองชั้น นะครับแว่นสองชั้นนะฮะ นะฮะสวมใส่สบายนะครับสวมใส่สบายลวดลายสดใสนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ได้รับความนิยม ตั้งแต่ของกิมทำมานี้ก็ เห็นเยอะมากบนถนนนะฮะไรเดอร์ก็ใส่กันเยอะคน ทั่วไปก็นิยมใช้กันเนื่องจากตัวนี้ราคาจำหน่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นะครับคุณก็ได้ full face หน้าตาหล่อๆสปอยเลอร์สามารถ custom ได้ด้วยด้วยการถอดเปลี่ยนธรรมดาเนี่ยครับมีหลายสีให้เลือกนะครับ นะฮะชิวหน้าเป็นปลอดมอกนะครับเป็นปลอดมอกนะครับผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะฮะใส่ ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับกลางคืนก็สามารถใส่ขี่ได้ปกตินะครับตัวนี้ไม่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  ค่าการ drop แสงนี่ก็ไม่ได้ drop ลงไปเยอะนะครับก็ยังมองเห็นอยู่นะกูคิม ใช้ก็ใส่แว่นอย่างนี้ขี่กลางคืนก็ยังมองเห็นนะครับอันนี้ก็คือรุ่น แรกของเรานะครับที่ได้รับ เครื่องหมาย MIT นะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ โอเคครับนะหมดไปตึงตัว วันนี้ ฟังกันดีๆนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายมันจะมี แจ้งชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรับเสื้อ Index Hybrid จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับคอยติดตามกันดูนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมนะครับ มีใครเข้ามาแล้วบ้างเลยสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสตางค์สไตล์สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนนะฮะคิดถึงทุกคนเลยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมด้วยนะครับนะฮะคนแก่จะได้มีกำลังใจทำงานสวัสดีครับคุณกุยโดลายสวยขอบคุณครับ เอาโอเคครับ มาดูรุ่นต่อไปโอ้วันนี้กูคิมเป็นหวัดเลยมากเลยนะครับรุ่นต่อไปก็จะเป็นแบรนด์ Random เหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์ Random เหมือนกันที่ได้รับเครื่องหมาย MIT นะครับก็คือเครื่องหมาย Made in Thailand จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งรับรองว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยทุกประการนะครับตัวนี้ก็คือ Random ซี แซด อาร์ บี ที เอา บี ที ด้วยนะครับ นะเป็นตัวนี้ที่อูคิมถือเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับลาย Slam Dunk นะครับ อ่าตัวนี้สีขาวนะครับพื้นขาวนะฮะสองข้างตัวการ์ตูนยังไม่เหมือนกันนะครับ สองข้างตัวการ์ตูนไม่เหมือนกันเห็นไหมครับนะฮะ นะตัวนี้ตัวนี้ยังเพิ่มความพิเศษของเขาก็คือ ก็มีหลุมเว้าบลูทูธไว้ให้สำหรับรองรับการติดตั้งบลูทูธให้ด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ผ้านวมก็เป็นผ้าไดเทคลายใหม่ที่ใส่สบายกว่า รุ่นเก่าที่อัปเกรดขึ้นมานะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็มาตรฐาน อี ซี อี อันไหนติดมาตรฐาน อี ซี อี กรีดกรีดกรีดไม่มีสักใบตายแล้ว โอเคครับไม่เป็นไรก็ตัวนี้มันเป็น demo ครับนะฮะก็ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็มาตรฐาน อี ซี ด้วยนะครับนะครับต่อไปเรานี้เรามาดูว่า อ่า เดี๋ยวนี้วางนี้ไงก็คือ นี่เป็นใบรับรองนะครับ ใบรับรองของอ่า MIT นะครับสำหรับ อ่าหมวก Random รุ่น ซี แซด อาร์ นะครับ ซี แซด อาร์ นะครับ นะฮะผลิตโดยบริษัท เอส วาย เค นะฮะ เอส วาย เค โอ้ยขอโทษครับ นะฮะ ตัวนี้ก็ รับรองนะครับโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับโอเคครับ สองรุ่นไปแล้วหนึ่งรุ่นเอ้ยสองรุ่นหนึ่งแบรนด์นะครับ สวัสดีครับลายใหม่เลยสวยครับผมครับสวัสดีครับคุณ คุณไมค์เหรอครับ Exeter อ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่ทศพรสวัสดีครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของคิมด้วยนะครับ นะครับโอเคครับ มาต่อกันครับนะฮะนอกจากรุ่น ซี แซด อาร์ รุ่น Air Force One ของแบรนด์ Random แล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะที่เราได้เครื่องหมาย MIT นะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเดี๋ยวกูคิมจะหยิบให้ดูโอเคครับ รุ่นนั้นก็คือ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  รุ่น ไอ ดี นะฮะแบรนด์ ไอ ดี รุ่น Spartan นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวกรุ่น Spartan ลาย Spartan นะครับเป็นหมวกรุ่น Spartan ลาย Spartan นะฮะ Slam Dunk สวยๆครับ แจกบัตรมอเตอร์เอ็กโปไหมครับแจกครับนะกติกาง่ายๆครับสำหรับบัตรมอเตอร์เอ็กโปเหมือนเดิมนะครับทักมาใน inbox นะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่ชื่อที่อยู่นะฮะฝากไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ เขียนมานิดนึงนะฮะว่าขอบัตรมอเตอร์เอ็กโปนะเดี๋ยวคุณคิมจะส่งให้นะครับ วันนี้จะส่งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับหมวก แบรนด์ ไอ ดี รุ่นสปาร์ตันเราก็ได้รับ ใบรับรองเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น ใบรับรอง MIT นะครับ Made in Thailand นะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับนะฮะ อันนี้เราก็ผลักดันกันมานะครับเพราะว่าเราเป็นบริษัทคนไทยนะครับ นะผลิตโดยคนไทยออกแบบโดยคนไทยนะครับ ก็ขายให้คนไทยรวมทั้ง ขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายๆประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟิลิปปินส์นะกัมพูชาอะไรพวกนี้เราก็ไปถึงหมดนะครับพม่าอะไรอย่างเงี้ยเมียนมานะครับเราก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือรับรองเป็นใบรับรองของ MIT นะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อรับรองสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะฮะโดยใช้วัสดุเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ นะฮะอันนี้ก็ อุดหนุนคนไทยกันนะครับอุดหนุนธุรกิจกันไทยนะครับให้ธุรกิจมันเดินกันได้นะครับ เราคนไทยด้วยกันก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวกูคิมจะมาวางให้ดูสาม สามสามรุ่นนะสามรุ่นสองแบรนด์นะฮะ สามรุ่นสองแบรนด์นะครับสำหรับ หมวกที่ได้รับมาตรฐานเครื่องหมาย รับรอง MIT นะฮะจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีรุ่น ไอ ดี Spartan นะครับ มี ไอ ดี Spartan นะฮะ แล้วก็มี Random ซี แซด อาร์ BT นะครับแล้วก็มี Random Air Force One นะครับ นะฮะสวัสดีครับทุกคนสินค้าไทยมีคุณภาพครับหมูคิมใช่ครับคุณสุทัศน์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณเอสสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นะครับ นะเดี๋ยววันนี้ครูคิมจะมี จับแจกรางวัลอีกเอ้ยไม่ใช่จับแจกรางวัลนะประกาศคนที่ได้ เสื้อนะครับจากรอบที่แล้วซึ่งก็ทายกันเข้ามาถูกนะฮะแต่ว่ามีคนทายน้อยเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรให้ทุกคนเลยนะครับ นะฮะ นะครับก็ นะเห็นไหมครับว่าสินค้าของเรานะฮะนอกจากการผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วลวดลายสีสันก็ไม่ได้น้อยหน้าชาติอื่นนะครับผมว่าคนไทยเรื่องการออกแบบหรืออะไรเงี้ยผมว่าคนไทยไม่น้อยหน้านะครับบางทีเรา ก็เห็นเรื่องแฟชั่นต่างๆเนี่ยที่คนไทยออกแบบเนี่ยสู้ต่างประเทศได้สบายๆเลยนะครับ นะเรื่องความคิดพวกนี้ผมว่าคนไทยไม่น้อยหน้าใครนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับฝากไว้ให้คิด นะครับนะสินค้าของเรานะครับ มีวางจำหน่ายนะครับตามสามรุ่นนี้นะฮะก็วางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับ นะเราสามารถ เช็คได้กับทางเพจของ ไอ ดี Random แห่งนี้นะฮะ Random Helmet ไอ ดี Helmet แห่งนี้นะครับ นะก็เรามีหลายที่นะครับทั่วกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศนะครับสามารถเช็คได้นะครับถ้าไม่รู้จริงๆก็ทักมาครับเดี๋ยวกูคิมแจ้งให้นะครับว่าที่ไหนมีบ้างนะครับเยอะนะ ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ใช้ อาร์ ดี Air Force One อยู่คุณมาเยี่ยมครับขอบคุณครับคุณกิตติพัฒน์นะครับคุณกิตติพัฒน์ขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมด้วยนะครับ วันนี้กูคิมเหมือนจะเป็นหวัด โดนแดด ใครบอกหน้าหนาวไม่ร้อนร้อนนะกลางวันอ่ะขับรถยังร้อนเลยนะครับแล้วก็ กิจกรรมง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับบัตรเข้าชมงาน Motor Expo นะครับสองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะวันที่สองถึงสิบสองธันวานะครับ นะอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับหมูคิมยังมีอีกเยอะเลยแจกได้ไม่อั้นนะครับคนละสี่ใบนะครับท่านละสี่ใบนะครับทักเข้ามานะครับเดี๋ยวกูคิมจะจะส่งให้ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแค่ทักเข้ามานะครับนะฮะแค่ทักเข้ามานะฮะ บัตรเข้าชมงานฟรีนะครับนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าไปซื้อบัตรหน้างานก็ใบละร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ ทักกันเข้ามาเดี๋ยวแจกนะครับแล้วก็ ประกาศผู้โชคดีที่ได้เสื้อ ไฮบริด ไอ ดี ไฮบริดนะครับเสื้อโปโลไอ ดี ไฮบริดนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถามว่าหมวกอีคอนจะมีกี่สีใช่ไหมครับนะฮะก็ตอบกันเข้ามาถูกแล้วก็มีเก้าสี มีเก้าสีตอบเข้ามาถูกสามท่านนะครับก็คือคุณพีรพัฒน์ หิรันธาราคุณถาช่างเลี่ยมนะครับแล้วก็คุณวีระชิตนะครับสามท่านนี้นะครับเดี๋ยวไง กูคิมจะทัก ทักไปเนาะจะทักไปนะครับแล้วก็ขอที่อยู่นะฮะ นะแจกเสื้อนี่ฮะเห็นไหมครับเสื้อโปโล ไอ ดีไฮบริดสวยๆนะครับไปใส่เล่นกันนะครับ นะฮะไซส์ก็ น่าจะเหลือแค่ไซส์ใหญ่หรือเปล่า มี สอง เอ็กซ์ ด้วยนะ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล L ยังมีอยู่นะฮะก็บอกไซส์กันมาได้นะครับเดี๋ยวแจกให้นะครับสามท่านนะครับคุณธีรพัฒน์คุณถานะครับแล้วก็คุณวิราชิตนะครับคุณวีรชิตนะฮะก็ได้เสื้อ ไอ ดี ไฮบริดนะครับเสื้อโปโล ไอ ดี ไฮบริดสีดำเท่ๆไปใส่นะหล่อๆนะครับ ครับผมก็ วันนี้ก็ คุยกันมาพอสมควรนะสวัสดีครับทุกคนนะฮะมีใครเข้ามาบ้างอีกสวัสดีครับ หมวกกันน็อกไอดีสตาร์บ้านมีกี่ลายครับคุณกบคุณกบถามโอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวผมค่อยไว้ส่งให้ดูนะครับ <laughs> ไอดีสปาร์ตันมีเป็นสิบเลยครับ กับหมวกแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อลูกค้าจริงขอบคุณครับพี่ทศพรนะฮะขอบคุณมากครับครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมด้วยนะครับ นะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เราก็มาคุยกันเรื่องของ MIT ฮะตอนนี้ก็ทราบกันแล้วนะครับว่า MIT คืออะไรใช่ไหมฮะทีนี้ เอ่อวันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีก็คือวันศุกร์ใช่ไหมฮะวันศุกร์กูคิมก็จะมีกิจกรรมนะฮะแจกของพิเศษ นะฮะเป็นของพิเศษนะฮะแล้วก็มีอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหมวกกันน็อก นะฮะ มีเยอะมาก โอ้ไอดีสปาร์ตันมีทั้งหมดสิบสามลายนะครับคุณกบ สิบสามลายนะครับเดี๋ยวให้ดู เยอะมากเลย นะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ พี่ทอมสวัสดีครับโอ้คิดถึงเหลือเกินพี่ทอมเป็นยังไงบ้างครับขายดีไหม บวก บวกวินเทจขายดีไหมเร็วๆนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ทอมนะฮะขายดีนะครับอันนี้ก็ สนใจหมวกวินเทจนะครับไปที่ทอมสตูดิโอได้เลยนะครับนะฮะครับผม ก็วันนี้ กูคิมก็มาเล่าถึง เครื่องหมาย MIT นะครับที่ทางสภาอุตสาหกรรมได้มอบให้กับ สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะครับอะไรเงี้ยหลายๆอุตสาหกรรมนะฮะที่ผลิตกันก็จะได้รับเครื่องหมายตัวนี้กันถ้าเขายื่นขอกันนะครับอย่างที่บริษัทก็จะยื่นขอไปนะครับ นะฮะสินค้าของเรานะครับ จากบริษัท เอส วาย เค นะฮะก็ผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับนะฮะหมวกกันน็อก คุณภาพสวยทันสมัยนะครับปลอดภัยมาตรฐานสากลมาตรฐานสากลคือบางรุ่นเรายังได้ อี ซี อี บางรุ่นเราได้ ดี โอ ที ของอเมริกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องความปลอดภัยในการใช้สินค้าของที่บริษัทเรา ไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่าสินค้าเรา ผลิตได้มาตรฐานจริงๆนะครับไม่ใช่กะโหลกไก่กะโหลกกะลาไก่กาที่ไหนนะครับ test ก็ test จริงๆเพราะเรามีห้องห้อง test ของเราเองนะฮะ ซึ่งห้อง test ของเรานะสามารถ ออกใบรับรองได้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจจะทำหมวกนำเข้านะครับ แล้วขี้เกียจไปต่อคิวสวอนะครับมานี่ฮะ ที่ เอส วาย เค นี่รับรับออกใบ cer ให้นะครับอันนี้โฆษณาไปเลยนะครับ ก็เงื่อนไขเดียวกันนะใช้กฎเดียวกันนะครับกับทางสมอนะฮะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเร็วกว่าแน่นอนนะครับเพราะไม่ต้องไปต่อคิว นะฮะ ก็ถ้าสนใจอยากจะทำหมวกกันน็อกก็ แวะมาคุยกันนะครับสวัสดีครับไอ้แม็กเฉยๆสวัสดีครับคุณพัฒนานันท์นะสวัสดีครับ นะวันนี้ก็ สั้นๆนะครับวันนี้กูคิมมาอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็มาคุยเรื่องของ MIT ให้ฟังนะครับว่าไอตัวเครื่องหมายเนี่ยต่อไปมันก็จะติดอยู่ในหมวกของเราทุกใบนั่นแหละครับก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ทราบกันว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนั้นไม่น้อยหน้าประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมเองในประเทศไทยหลายๆอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับยานยนต์นะต่างชาติเองก็มาใช้แรงงานในเมืองไทยของเรานะครับมาใช้เราเป็นฐานผลิตมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของยุโรปของญี่ปุ่นนะครับเยอะแยะเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นของไทยเราเองซึ่งผลิตกันอยู่แล้วนี่ก็ ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าชาติอื่นนะครับ ทาง เอส วาย เค เราเองก็จะพัฒนาสินค้านะครับทั้งรูปแบบทั้งสีสันลวดลายแล้วก็ มาตรฐานของความปลอดภัยนะครับก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ผู้ใช้ได้ใช้สินค้าที่ ดีแล้วก็ราคาคุ้มค่านะครับนะฮะ ในราคาที่คุ้มค่านะครับก็ สินค้าครับ ไอ ดี นะครับ Random นะฮะแล้วก็ยังมี Index มี Proto มี Snail นะครับ จากบริษัท เอส วาย เค นะครับก็ฝากกันไว้ทุกคนนะครับสินค้าหมวกกันน็อกคุณภาพนะครับสวยทันสมัยปลอดภัยมาตรฐานสากลนะครับ ก็รอให้ทุกคนจับจองเป็นเจ้าของนะครับตามร้านตัวแทนจำหน่าย dealer ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศต้องขอย้ำอย่างนี้เลยว่าเรามี dealer หรือผู้แทนจำหน่ายเนี่ยทั่วประเทศนะครับ ใครอยู่ตรงไหนไม่รู้จักตรงไหนนะครับสอบถามมาครับทักมาในเพจได้ครับเดี๋ยวกูคิมแนะนำให้นะครับว่า อยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนไปร้านไหนดีนะครับนะฮะ เพราะว่า dealer เราค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแต่จริงๆสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ทุกคนต้องใช้นะฮะที่สำหรับในการ ขับขี่จักรยานยนต์นะครับ ครับผมวันนี้กูคิม ล่วงเลยมาพอสมควรนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับ คนที่ต้องการบัตรเข้าชมงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทักเข้ามาในเพจนะครับ Random Helmet ไอ ดี Helmet แห่งนี้นะครับนะฮะแล้วก็เขียนว่า ขอบัตร Motor Expo นะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่มาเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องพิธีรีตองเยอะนะครับทักเข้ามาได้เลยนะฮะแจกค่าสี่ใบนะครับกูคิมส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ทวนสลับท่านที่ได้อ่าเสื้อเสื้อโปโลนะครับสามท่านนะครับคุณพีรพัฒน์ หิรันธารานะครับคุณถาช่างเลี่ยมนะครับคุณวีรชิต แสงสาแสงสวัสดิ์อ๋อแสงสวัสดิ์นะครับสามท่านนะครับเดี๋ยวได้เสื้อ ไอ ดี ไฮบริดไปใส่กันนะครับเดี๋ยวกูคิมพักไปขอที่อยู่แล้วเดี๋ยวส่ง เสื้อไปให้ใส่หล่อๆกันนะครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณนะฮะทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับนะฮะสวัสดีครับหมวกใบข้างหน้าสวยมากคุณพัฒนาครับสวยครับนะฮะก็ฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามในเพจ Random Hermit ไอ ดี Hermit นะครับทุกคนสามารถดูคลิปย้อนหลังนะฮะได้ทั้งสองช่องทางนะครับก็คือหนึ่งในเพจแห่งนี้นะครับแล้วก็สองก็คือในช่อง YouTube ของ ไอ ดี Hermit นะครับก็สามารถติดตาม ไลฟ์ สาระความรู้ดีๆอย่างนี้นะฮะของกูคิมนะฮะกับเพจ Random Hermit ไอ ดี Hermit แห่งนี้นะครับได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นจนถึงห้าโมงครึ่งไม่เกินนี้ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมนะครับมี ให้ร่วมสนุกนะฮะแจก แจกกันไปเลยแจกว่าแจกตลอดนะครับนะฮะเราก็แจกหลายอย่างนะแจกแว่นแจกหมวกแจกเสื้อไม่รู้แจกไปเยอะแยะเลยนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้ร่วมสนุกกันต่อตลอดนะครับแล้วก็อัปเดตสินค้าใหม่ๆนะฮะให้ตลอดรวมกันถึงการ พูดถึงสินค้าที่ออกไปแล้วในตลาดแล้วเราก็เอามารีมายให้ฟังนะครับบางคนเขายังไม่รู้อะไรเงี้ยฮะนะครับ ฮะวันนี้ เวลาล่วงเลยแล้วนะครับกูคิมนะฮะกับทีมงานนะครับ เอส วาย เค Production นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันศุกร์กูคิมมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูอีกแล้ววันศุกร์นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันในเพจนะครับ Random Hermit ไอ ดี Hermit แห่งนี้ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้กูคิมไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้